สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับ กดแชร์นะครับ เหรียญนี้นะครับผมจะมาอธิบายผมเป็นต้องการมากที่สุดนะครับกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับเหรียญนี้ มีการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับแต่ผมจะมาให้ แนะนำให้ลูกค้านะครับดูสังเกตเหรียญนะครับก่อนใช้นะครับ เป็นเหรียญนะครับที่ระลึกนะครับ มีทุกคนนะครับ มีอยู่ในบ้านทุกคนนะครับสังเกตเลยครับ ไปหยิบมาดูก่อนได้เลยนะครับและสังเกตไปตามๆกันนะครับ ดูนะครับคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายเลยนะครับผมประกาศรับซื้อจริงนะครับลูกค้านะครับถ้ามีแบบผมนะครับยินดีรับซื้อนะครับทุกคลิปที่ผมออกไปนะครับผมรับซื้อจริงนะครับขอให้ทุกท่านมีเหมือนกับผมนะครับ มีแบบผมนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับ นะครับทุกทุกท่านนะครับนะผมจะอธิบายฟังนะครับเหรียญนี้นะครับ การจำนวนการจำนวนการผลิตนะครับทั้งหมดหนึ่งล้านเหรียญนะครับถือ ไม่มากไม่น้อยก็โอเคครับก็ยัง หาได้นะครับประมาณหนึ่งล้าน เหรียญนะครับโอ้มีก็เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับแต่มีแน่นอนผมจะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับด้านหน้านะครับนะเข้าเรื่องเลยนะครับด้านหน้านะครับ เป็นภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับนะครับเป็นประเทศไทยนะครับนะดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับเคยเห็นกันยังครับ เคยเห็นกันนะครับนะครับเป็นเหรียญ ประชุมนะครับประชุมผู้นำนะครับ เอเปกนะครับ นะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ นะครับ ประชุมนะครับ ผู้นำเอเปกนะครับ ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ นะครับและด้านหลังนะครับเห็นไหมครับดูลักษณะนะครับสวยและงดงามนะครับนะครับ ดูคลิปให้เจ็บให้จบก่อนนะครับกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับนะครับครั้งที่สิบเอ็ดนะครับผม นะครับสิบบาทนะครับเอเปกนะครับนะครับ เมื่อวัน ผลิตออกมานะครับ นะครับวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับสองห้ ห้าสี่หก นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหลังจะเขียนแบบนี้นะครับ นะครับ สังเกตเหรียญนะครับ ต้องเป็นลักษณะนี้ แต่เหรียญนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ผมรับสูงสุดเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับ ผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ เหรียญนี้เป็นคือตัวอย่างนะครับ นะครับ ก็ปกติเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นะหลักร้อยนะครับ เล่นกันอยู่นะครับ หลักร้อยนะครับ อ่า เอเปกนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับ ไม่ผ่านการใช้หลักร้อยนะครับ แต่ผมจะให้ดูนะครับ เหรียญที่ผมต้องการนี่ครับ สวยและงดงามนะครับ ดูนะครับ นะครับ ทุกท่านดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับ สวยและงดงามนะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะครับ พระองค์ท่านนะครับ นะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะครับน่ามาแล้ว ผมต้องการมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมทิ้งเบอร์หน้าจอไว้แล้วนะครับ ทิ้งเบอร์ให้แล้วนะครับ ติดต่อเข้ามานี่ครับ ผมจะบายเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ คือเหรียญนี้นะครับ ไม่มีขอบนะครับ สังเกตนะครับ ขอบของเหรียญจะไม่มีเนื้อเงินนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้าพระองค์ท่านเห็นไหมครับ ประเทศไทยนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ สวยและงดงาม เป็นเหรียญเนื้อเดียวนะครับ เหรียญเนื้อเดียวนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญเนื้อเดียว ผลิตเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองหมดเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง เหรียญเนื้อเดียวกันนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เหรียญเนื้อเดียวกัน แบบไม่มีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้ผมยินดีรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดูด้านหลังนะครับ อ่า เหมือนกันนะครับ คำว่า สิบ บาทเห็นไหมครับ อ่า ประชุมนะครับ ประชุมผู้ อ่า ผู้นำเอเปกนะครับ ครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ พศนะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ อ่า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ขอโทษนะครับ อ่า ตุลาคมนะครับ สองห้าสี่หก นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ พศนะครับ สิบ นะครับ นี่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ รับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้านะครับ สังเกตเหรียญเลยนะครับ รีบไปหยิบเหรียญมาดูขึ้นมาดูได้เลยนะครับ ถ้าเหรียญคุณมีแบบนี้นะครับ ผมจ่ายเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึก ประชุมเอเปกนะครับ ทุกคนรู้จักนะครับทุกคนรู้จักแน่นอนเลยครับผลิตมาหนึ่งล้านเหรียญนะครับถ้าลูกค้ามีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อต้องเป็นเหรียญ ไม่มีนะครับไม่มีขอบเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเป็นทองเหลืองนะครับขวามือครับดูขวามือนะครับ สังเกตขวามือผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทซ้ายมือเป็นปกตินะครับซ้ายมือหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทผมก็รับอยู่นะครับซ้ายมือหนึ่งร้อยขวามือ หนึ่งหมื่น บาท นะครับนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับเหรียญต้องไม่ผ่านการใช้นะครับซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญขอบเงินนะครับเนื้อเงินหนึ่งร้อยบาทถ้าไม่มีเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเดียวกันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนะครับด้านหน้าพระองค์ท่านด้านหลังก็เป็นเนื้อทองเหลืองหมดเลยนะครับไม่มีเนื้อเงินนะครับ ไม่มีเนื้อเงินนะครับกรุณาสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับมีอยู่จริงผมบอกไว้เลยนะครับมีอยู่จริงทุกท่านสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับ นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับ หนึ่งหมื่น บาท รับเงินเลยครับ จ่ายจริงครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับถ้าท่านมีแบบนี้ถ่ายรูป ชัดๆมาสวยๆมาเลยนะครับด้านหน้าด้านหลัง ผม ยินดีรับซื้อนะครับ จ่ายจริงนะครับนี่เห็นไหมครับด้านหลังเห็นไหมครับ อ่าตัวอย่างครับให้เห็นไหมครับด้านซ้ายมือไม่รับซื้อนะครับ ซ้ายมือเนื้อเงินรอบนะครับ แล้วก็เนื้อทองเหลืองอยู่ด้านด้านกลางไม่รับนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับขวามือนะครับ จะ รอบเลยนะครับไม่มีนะครับไม่มีเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับด้านหน้าด้านหลังเนื้อเดียวกันทองเหลืองนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ หนึ่งหมื่น บาทขวามือนะครับดูคลิปให้จบนะครับกรุณาดูคลิปให้จบนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากดูคลิปให้จบนะครับต้องเป็นขวามือเท่านั้นนะครับ ซ้ายมือไม่รับก็ซ้ายมือรับหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับซ้ายมือนะครับ รับรับอยู่นะครับซ้ายมือเป็นแบบนี้ปกตินะครับถ้าขวามือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับดูนะครับขวามือแตกต่างกันเลยนะครับซ้ายมือหนึ่งร้อยบาทขวามือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับดูครับ ต้องปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ